โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็อยู่กับ PES นะครับผม PES สองพันยี่สิบเอ็ด เกมคอนโซลนะฮะ ใน Steam นั่นเองก็มาเปิดบอลกันนะครับผมนะฮะ mobile ล่าฮาเล่นไปแล้วนะฮะ คอนโซลก็ต้องมาล่ากัน เปิดบล็อกดอด้วยวันนี้นะครับผม บล็อกดอก็ต้องจัดปะมีอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ไปต่ออยู่แล้วพวกเกมคอนโซลเนี่ยนะครับผม มันจะไม่เหมือน mobile นะคอนโซลก็คือถ้าเปลี่ยนภาคก็คือต้องซื้อใหม่เลยอะต้องซื้อเกมใหม่อะมันจะไม่มันจะไม่มีแบบผูกไอดีแล้วก็ไปอันนี้ไม่มีนะครับผมก็คือทิ้งอะ เอาง่ายๆทิ้งแต่อาจจะมีชดเชยอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีแบบของชดเชยให้เมื่อเมื่อเมื่อซื้อแพ็คเอ่ออ่าไปยิบสองอะไรเงี้ยก็จะมีของชดเชยให้นะโอเค ก็สี่แสนนะครับผมก็ เปิดให้หมดวันนี้ของฟรีจัดไปก่อนนะฮะ มีสามร้อยทองแล้วก็สี่แสน eFootball point เอาให้หมด เอาให้หมดนะฮะเปิบไข่วะน่ะ ฟรีเจนปะ ฟรีเจนปะ โอเค มาคลิปนี้นะฮะเปิดให้หมดเปิดให้หมด ให้หมดเงินอ่ะนะ บล็อกดอเหรอบล็อกดอไว้ทีหลังปะหรือว่าเอาก่อนเลยหรือว่าจัดหาเล่นก่อน นะฮะหาเล่นก่อนไหม เฮ้ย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  หาเล่นหาเล่นบอลดำร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะนี่ หาเล่นวะ หาเล่นวะ โอเค มา เอาแบบไหนดี เอานั้นก่อนดีกว่าบล็อกดอก่อนดีกว่า เอาบล็อกดอกันเลย มา ต้องให้ดูด้วยเหรอ โอ้ดูไม่ทุกครั้งจริงๆนะฮะโรนโด ฟันได นะฮะ ไปสิครับผมอันไหนวะอันนี้ จี พี โอเค นะฮะ จี พี จี พี ก็คอนโซลก็เน้นภาพสวยนะผมว่าเน้นภาพสวยแต่เสียดายเวลาเปลี่ยนภาคเนี่ยมันจะไม่เอาไปด้วยนะ นะมันจะไม่เอาไปด้วยนะ ก็คือพวก พวกนักเตะอะไรเงี้ยก็จะหายไปเลยนะครับผม หายไปเลยนะฮะถ้าพวก Iconic Moment ก็อาจจะมีการชดเชยด้วยการให้การ์ด Iconic Moment มาเปิดใหม่นะฮะโอเค แต่ก็ ก็ ยังสู้ mobile ไม่ได้นะจริงส่วนตัวนะผมว่า mobile ไม่ work สุดแล้วนะคอนโซลเนี่ยมัน มันเหมาะกับการเล่นกับเพื่อนมากกว่าจริงเหมาะกับการเล่นกับเพื่อนนั่งเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยสองคนต่อจอยสองคนเล่นกับเพื่อนเงี้ยสนุกกว่านะฮะแต่ถ้าจะเล่นแบบออนไลน์ แบบหานักเตะอะไรเงี้ยผมว่า mobile work สุดแล้วนะจริงๆโอเค มาบล็อกดอนะครับผม จะมีบอลดำติดมือไหมงบสี่แสนนะฮะ บล็อกดองบสี่แสนจะมีบอลดำติดมือไหม ไปครับผม ยาวๆคลิปนี้ จัดบล็อกดอกัน ไม่ได้เปิดบล็อกดอมานานนาน นะฮะ ที่ไม่ใช่ตำนานนะ ที่เป็น base player ไม่ได้เปิดนานละ แต่พอขึ้นเป็นยี่สิบสองน่าจะได้เปิดเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็ต้องหา base player มาเล่นในทีมอะนะฮะ แต่ก็ถ้ามีตำนานเยอะ iconic moment เยอะก็ไม่จำเป็นต้องล่า base player นะฮะ โอเค เอเวอร์ตัน ปรึบปรึบ ปรึบปรึบ ไปครับผม มา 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 มีโรนโดด้วยนะ ชุดนี้ มีโรนโด ฟานได ฝรั่งเศสนะ ฝรั่งเศส เท้าขวา บอลเงินดูดิ บอลเงินอย่างสวย แต่ mobile ทำยากครับผม นะฮะ ถ้าจะให้เงาวับอย่างเงี้ย โอ้โห ผมบอกเลยว่า ความจำเกมเนี่ย ความจุเกมเนี่ย มหาศาล นะฮะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่าเป็น mobile เป็น เป็นเกมที่แบบ คือสุดอะนะ สุดจริงๆ ถ้ามัน <laughs> ไม่ค่อยเกลือนะ สุดจริงๆ เรื่อง เรื่องแบบเกม เรื่องนู่นเรื่องนี่สุดจริงๆ แต่ถ้าเรื่องเปิดบอลเนี่ย โอ้โห ดวงมาแบบ ก็ต้องแบบใช้ดวงเยอะๆหน่อยอะ เออบอลเงินนะผม ถ้ามันมีให้ซื้อนะ โอ้ แต่ก็ถ้าซื้อมันก็ไม่สนุกจริงๆนะ ถ้า ถ้าแบบเก็บเงินซื้อมัน มันไม่สนุกแน่ๆ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ ใครๆก็ซื้อได้เว้ย มีกันทุกคนนะ แต่ถ้าสุ่มเนี่ย โอ้โห ต้อง ต้องใช้ดวงด้วยแหละ นะ ต้องใช้ดวงด้วยพวกฟีเจอร์แบบ ไอ้ Player of the Week อย่างเงี้ย เปิดได้สามครั้งอย่างเงี้ย มีเงินเยอะก็แปลว่า ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะได้ตัวนะ ใช่ปะ ก็ต้องมีดวงด้วย เปิดได้ก็สามครั้งอะไรเงี้ย มัน มันสนุกตรงนี้นะ จริงๆ PES อะ มันสนุกตรง ตรงสุ่มนี่แหละ นะฮะ แต่บางทีพวก iconic moment ก็บางทีก็เกินไปอะ งบเปิดแบบ งบเยอะแล้วมันยังไม่ได้อีกอะ ก็เกินไปนะฮะ มา บ่น จุดนี้บ่น บ่นโคนามิหน่อยนะ แต่เกมทุกอย่างผมว่าโอเคมากเลยนะโคนามินะ ติดอย่างเดียวก็คือเปิดไอคอนแม่งเกลือ <laughs> ไม่ค่อยจะได้นะฮะ โอเค บอลทองครับผม กูจะไม่ได้บอลดำเลยใช่ไหมเนี่ย บล็อกดอนะเว้ย เออหมดไปแสนกว่าแล้ว ไม่มี ไม่มีบอลดำเลย โอ้โห บอลดำไม่ติดมือเลยฮะ สำหรับบล็อกดอ มา เปิด ฟรีเจนว่ะ ฮาเล่นไป มันจะมีฮาเล่นเหรอชุดเนี้ย เฮ้ย บอลทองอีกแล้ว นะฮะ แต่มันไม่ได้ตัวซ้ำแน่ๆล่ะ ที่รู้ๆคือไม่มีตัวซ้ำแน่ๆบล็อกดอ มันจะคัดออกเรื่อยๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอดูดูนักเตะก่อน ดูนักเตะก่อน บอลดำ โรนโด ฟานได แฮร์รี่ เคน กูตัวคิมมิกอาซา อาราบา เอ่อ เฮ้ย เฮ้ย หาเล่นไม่มี หาเล่นไม่มี ไม่มีจริงๆครับผม ชุดนี้ฮาแลนด์ไม่มีอะ ทุกคนก็เฮ้ยแต่ฮาแลนด์ฟีเจอร์ทุกคนมี ผมเชื่อว่าทุกคนมีว่ามันเปิดได้ไม่จำกัดเลยพันเดียวก็น่าจะได้แล้วฮาแลนด์อ่ะจริงๆที่ผมได้ตอนฮาแลนด์ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยแต่เสือกไปเปิดต่อ เปิดต่อล่ามูเซล่า นะฮะก็เลยหมดเลยพันกว่านะครับผม ลุงงี้เก็บไว้เปิดลุงงี้เก็บไว้เปิดเนมาดีกว่านะฮะพรุ่งนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะแจกฟรีหรือเปล่านะแต่ก็โอกาสเป็นไปได้น้อยแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันแต่น้อยนะครับผมที่จะแจกฟรีนะก็ไม่ไม่แน่เหมือนกันนะ <laughs> ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเฮ้ยบอลดามมาแล้วนะครับผมโอเค แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเสื้อสวยนะ เหมือนจะลงเพจนะผมแต่ก่อนผมลืมแล้วว่าผมได้ลงไหมหรือเปล่าน่าจะลงแหละเพราะมีทุกสโมสรเลยเสื้ออะไรเงี้ยน่าจะลงเพจไว้ ลงทีเดียว ลงตอนซื้อทีเดียวจบเลยนะฮะแล้วก็ไม่เคยแตะอีกเลย โอเค บอลดำมาหนึ่งครับผมกุนดูกันใช่ไหมเมื่อกี้ใช่กุนดูกันไหม นะฮะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพิ่ม มา มาฟรีเจน เราดูไม่มีฮาแลนด์กับซานโชก็น่าจะเป็นบอลขาวบอลเงินอะไรเงี้ยบอลทองบอลทองแดงนะฮะผู้รักษาประตู โอเค เหลือสองแสนนะผมใครไปล่าฮาแลนด์กันมีอยู่สามร้อยทอง <laughs> ถ้าเปิดได้เลยสุดเหมือนกันนะนะเปิดได้เลยสุดเหมือนกันนะ โอเคโอเค เดี๋ยวปียี่สิบสองมาก็ต้องซื้ออีกนะเนี่ย นะถ้ามันเออมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างแหละเอาจริงๆนะต้องต้องจัดต้องจัดพวกแบบ Master League มีเสียงพากย์อะไรเงี้ยจะมันจะดีมากนะคนนี้ ถ้า Master League มีเสียงพากย์เนี่ยภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาสเปนภาษานู่นอะไรก็ได้ขอแค่มีเสียงพากย์อะอันนี้แม่งเดินคุยกันแบบแบบเอออะ แบบแบบคนใบ้อะคุยกันมีแค่ซับเฉยๆมันมีเสียงอะมันก็ยังไงอยู่ถ้ามีคนพากย์เนี่ยสวยมากเลยนะนะฮะโอเค Master League ต้องเราดู Master League นะครับผมสนุกนะเล่น Master League นะได้ลุ้นได้จัดทีมได้แบบคือสนุกอะเล่นหลายวันกว่าจะจบเหมือนกันนะ นะ บอลดำครับผมมาเฮ้ยอุ้ยตกใจนึกว่าโด เห็นยูเว่บอลดำนะครับผมเป็นเดลิกนะฮะโอเค สวยงามพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มอายุยี่สิบเอ็ดปีป่ะ พ่อหนุ่มเดลิกเออเดลิกรอบนี้ไม่ติดนะแฟนชอยอะแฟนชอยยังสตาร์เฮ้ยดานารุม่าก็มาว่ะ เฮ้ยเออชุดเนี้ยมีมีเอ็มบัปเป้ไม่ติดมีเดลิกไม่ติดมีดานารุม่าไม่ติดในแฟนชอยนะครับผมแล้วใครอีกอะ โรดิโก้เหรอ วินิซิอุสจูเนียร์อย่างเงี้ยใครอีกอะนะ เออไม่ติดหลายคนไม่ติดหลายคนนะฮะ บอลบอลเงินครับผม ข้ามเลยแล้วกัน ได้บอลดำมาสองคน งบงบสี่แสนดำสองคน เฮ้ยดำไม่ไม่ไม่สองดิ ดำไม่สองดิ ดำสามปะ สามดิ น่าจะสามคนแล้ว นะ มีเอ่อเดอริกเลยคนหนึ่ง เชสนี่เหรอ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิ มีเดอริกนะครับผม มีเดอริก มีกุนดูกัน แล้วก็ดอนนารุมม่านะครับผม นะฮะ โอเค ได้มาสามคนบอลดำ งบสี่แสน แต่เหลืออยู่แสนกว่า เปิดให้หมดนะผม เปิดให้หมดนะฮะ ไป เหลือไว้สัก เอ่อ เหลือไว้สักสองหมื่นแล้วกัน เผื่อได้เล่นแบบต่อสัญญานักเตะมันแพงนะครับผม มันแพง นะฮะ อังกฤษฮะ เปิดบอลทองว่ะ บอลทองว่ะ ข้ามเลยแล้วกัน นะ แต่ทำเหมือนนะ คนไม่ทำเหมือนมากอะนะ คือเอา เอา เอาคนไปสแกนใบหน้าเลยอะ ไปสแกนเลยอะนะฮะ โอเค เหมือนยันรูขุมขนนะฮะ เหมือนยันรูขุมขน แต่เวลายิ้มนั่นก็อาจจะไม่เหมือนสักเท่าไหร่ เพราะว่านะเวลายิ้มอะ เวลาเห็นฟันอะไรเงี้ย เออ ถ้าแบบหน้านิ่งๆอะ โอ้โห เป๊ะเวอร์นะ โคตรเป๊ะ บอลทองครับผม แมนยูอ่ะ นี่ใครอ่ะ กรีนวูด ฟึบ เหมือนไหม เหมือนไหม ก็เหมือนนะ นะ เหมือนยันรูขุมขน มีแบบรอยย่นของผิวหนังเลยนะ เมสันกรีนวูดนะฮะ ก็ตั้งแต่ปียี่สิบมาก็เป็นภาพที่แบบสุดๆอะ แล้วก็ไฟล์ที่แบบโคตรใหญ่ๆอะนะปียี่สิบสองนี่เราดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เข้ามา เกมให้เล่นฟรีเนี่ยถูกใจผมเลยเนี่ย โหลดฟรีเจ๋วเลยดิถ้าโหลดฟรีนะฮะ ปกติเกมมันจะพัน พันสาม พันสี่นะ นะ ปกตินะเกมพันสาม พันสี่ พอมาปียี่สิบเอ็ดมันเป็น season update มันก็เลยเป็นเจ็ดร้อยนะ ถ้าปียี่สิบสองมันบอกว่าให้เล่นฟรี เล่นฟรีชอบเลย <laughs> ชอบเลยนะครับผม ชอบเลยจริงๆนะเล่นฟรีก็เจ๋วดิ พันเจ็ดกู save ไปเลย นะฮะ เพราะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เล่นมากสักเท่าไหร่นะ ซื้อไปก็เข้ามาเล่นบางครั้งบางคราวนะฮะ ทำคลิปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม แต่มันก็ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีนะ บางทีก็ ก็คือมีให้เปิดมีให้เล่นอ่ะ นะ บางอย่างมีให้เล่นในคอนโซลแต่ไม่มีให้เล่นใน mobile ก็มีนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เล่นอ่ะ <laughs> ปล่อยทิ้งไปนะ โอเค เหลือเท่าไหร่เหลือสี่หมื่นอ่ะครั้งสุดท้ายนะครับผม ครั้งสุดท้ายนะฮะ ครั้งสุดท้ายได้มันดำมาสาม ก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะ ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ ก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ บอกต่อนะ ตำนานช่วงนั้นไม่ได้เปิดนะผมมัว มัวแต่ไปล่าในโมบายฮะ คอนโซลเงียบเลย ไม่ได้เข้ามาแตะเลย นะ เรียบร้อย นะ เป็นบอล ทองนะ โอเค มา ไปล่าฮาเล่นกันดีกว่า นะ ล่าฮาเล่นดีกว่า พอแล้วก็รัก เออ เงินไม่พอ มา เออร์ลิงฮาเล่น เดี๋ยว รับ quest ก่อน เฮ้ยนึกว่าจะได้ห้าสิบทองไม่ได้เฉย ดูแจกห้าสิบทองห้าสิบทองอ่ะดูดิไอคอนโซลอ่ะมันแจกเยอะนะอีกไอ quest อ่ะ ให้เยอะนะ แต่ไม่เยอะเหรอผมไม่เชิงนะผมว่า นะ mobile ดีสุดแล้วทุกคนนะครับผม mobile ดีสุดแล้ว คอนโซลเนี่ยเล่นกับเพื่อนหนุกๆนะภาพมันสมจริง แต่ก็เล่นยากอยู่นะ เล่นยากอยู่นะโอเคครับผมนะอาร์เซนอลนั้นไม่เปิดนำมาเปิด fan choice ดีกว่า นะฮะ fan choice ไม่เปิดที่ร้านไม่เอาเอา fan choice นี่แหละมา สามครั้งนะครับผม ฮาเล่นฮาเล่นฮาเล่น ลุ้นเลยฮะ ลุ้นเลยฮะ ฮาเล่น โอ้โห อังกฤษว่ะนะฮะ อังกฤษ เท้าขวา โอ้โห เลสเตอร์ เลสเตอร์ซิตี้นะครับผมโอเค นะฮะเอ็นดีดี เออ สามครั้งกู ฮาเลนซานโช อันซูฟาติน่าจะมีติดทีมบ้างนะนะ เอ้ยยาอันนั้นมันฟรีดวิก มา ครั้งที่สองนะ ครั้งที่สอง คือเปิดได้ไม่จำกัดนะแต่งบมีแค่นี้นะครับผม งบมีแค่นี้จริงๆเออเฮ้อ ซานโชหรือเปล่า เฮ้ยเท้าซ้าย เท้าซ้าย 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 เท้าซ้ายสองร้อยทองเท่านั้นโอ้โหสุดสวยนะครับผมฮาเล่นว่ะฮาเล่นว่ะโอ้โห สองร้อยทองว่ะเฮ้ยมันเอาเรื่องอยู่นะนะฮะเอาเรื่องอยู่นะงบงบมีแค่ เอ้ยแต่เก้าแปดว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องต้องไปศึกษาใหม่ นะฮาเล่นว่ะ ฮาเล่นว่ะ ปึ๊บ ใครเอ่ยอังกฤษอีกแล้วให้ไปสเปนตรงไง เนี่ยประมาณเนี้ยทางอังกฤษก็จะประมาณเนี้ย เออดีเหรอ โอเค โกว่ะตัวตายตัวแทนของ ดี เค อาร์ นะโอ้โหฮาเล่นมาเฉยนะฮะเอาลงทีมเลยครับผมโอ้โห ไว้ตันหนึ่งร้อย หมดแล้ว เงินหมดแล้วมันต้องเปิดนะฮะอัพเวลดีกว่า อัพเวลฮาเล่นดีกว่า มาแต่อัพเวลตรงไหนวะ อันนี้ไม่รู้จริง trainer training อันนี้คือฮาเล่น เลเวลสามสิบเฮ้ยเปิดมาได้เลเวลสามสิบเลยเหรอ กูถามจริง คือเปิดมาได้เลเวลสามสิบเลยอะดูดิ ใช่เหรอวะ มันเป็น fan choice เหรอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันทำไงวะ นักเตะ ที่ได้มาล่าสุดอันนี้ปะวะ ล่าสุดอ่ะล่าสุดอ่ะ ดูยังไงวะ ดูยังไงวะ นี่ไงเฮ้ยได้สามสิบนะครับผมแฟนชอยคือเปิดมาปุ๊บได้เลเวลสามสิบเลยนะเออดีนะไม่ต้องไปอัพเวลให้เหนื่อยแต่ฮาเล่นเนี่ยต้องอัพแน่ๆนะ อี พี Trainer Skill Position เหรอ อันนี้คือเลือกได้ใช่ปะ Position ไม่เอา Skill เหรอเพิ่ม skill ได้ปะ skill เต็มแล้ว Trainer เหรอใช่เหรอวะ อี พี Trainer เฮ้ยมีให้เล่นปะ มีให้เล่นปะ มีให้เล่นปะ สามเอ็ด โอเคดูแหละ ผมกลัวว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็นเทรนเนอร์ก็เลยลองดูก่อน นะมา หาเล่น หมดเลยได้ปะเนี่ย หมดเลยได้ปะเนี่ย หมดเลยไงวันนี้มันต้องเอาทีละอันเหรอ แบบทั้งหมดไม่มีเหรอวะ ทั้งหมดไม่มีเหรอ ทั้งหมดเลยไม่มีเหรอ โอ้ต้องใส่ทีละอันว่ะทุกคน หาเล่นว่าทีละทีละอันมาไป แม่งเอ้ย กดจนเมื่อยมือทีเนี้ย กดจนเมื่อยมือ มันเวลเท่าไหร่วะ ตันมาสี่สิบสี่ใช่ปะ โอ้กดจนเมื่อยมือ <laughs> มันดีนะมันบอกว่าว่าเลยเท่าไหร่เนี่ยมันบอกนะมันดีนะ กดจนเมื่อยมือจริงๆป่ะ สี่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 แล้วก็พอมันเต็มก็ให้หยุดเนี่ยมันหยุดแล้วดีนะ นะดีนะแล้วแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ E เหรอ นี่ไงโอ้ โง่จริงเลย ตัดแล้วหนึ่งร้อยว่ะหนึ่งร้อยว่ะนะ เอาเรื่อง เอาเรื่องนะฮะหนึ่งร้อยว่ะ แล้วไงต่อ เล่มมันยังวิ่งอยู่เลยอะ กด A ได้เลยปะเนี่ย นี่ไงสี่สี่แล้วนะครับผมอุ้ยแจ๋วนะฮะฮาเล่นฮาเล่น นะครับผมคุ้มว่ะ คุ้มทั้ง mobile คุ้มทั้งคอนโซลว่ะนะฮะ โอเค ปรับเรียบร้อย มาจัดทีมดีครับผมกองหน้าคนใหม่มาเยล กองหน้าคนใหม่มาเยลเก้าแปดอ่ะไม่ใช่เก้าแปดบัสเทนเหรอ เอามาเทนใครดีอ่ะ โรเมนิเก้เดปิโร เอาไป หาเล่นมา หาเล่นมาแล้วโอ้โหเท้าซ้ายมาเสียกไปโอ้โห สปิริต โอ้โหสปิริตลดลงอีกนะครับผม โอ้โห คุณไรเชื่อเลย ยืนคู่โรนโดดิ สวย โดมันต้องอัพเวลและโด อี พี Trainer เหรออันนี้คือเปลี่ยนปะเปลี่ยนไปเป็นอันนั้นปะ เปลี่ยนเป็นเทรนเนอร์อันเนี้ยแน่ๆล่ะไม่อยากกด เสี่ยง เสี่ยงเหลือเกินหรือเปล่าวะ ก็ต้องลองอ่ะ ลองกับใครสักคนอ่ะ ลองกับใครสักคนหาตัวทดลองก่อน เดินลิกอะหาตัวทดลองก่อน คนนี้แล้วกัน อันนี้คือมันเปลี่ยนเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหม เรียบร้อย ดีนะกูไม่กด ไม่งั้นเราหายหมดทีมแน่นะฮะไม่งั้นเราหายหมดทีมแน่นะครับผม โอเค ชุดก็จะประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นต้องเป็นดีนว่ะ นี่มาครับผม นะฮะโชคดีเปิดปุ๊บมันได้เวลนี้เลยอ่ะ ก็ดีเหมือนกันนะ นะฮะ มา มาเอาเข้าทีมให้หมด นะ สวยงามเลยว่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยว่ะ แต่ก็ต้องเล่นอีกเยอะอยู่ ต้องเล่นอีกนะครับผม กว่าจะกว่าสปิริตจะเก้าเก้าเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกัน นะ มา สวย กินน้ำเขียวเรียบร้อยนะฮะ เจียมเจียมชุดนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะ นะฮะ บาสเทนตรงนี้ต้องหาคนใหม่ว่ะ ต้องหาคนใหม่ว่ะ หาใครดีอ่ะ ตรงนี้มันก็ต้องเป็นเน็ตเวทสิวะ เน็ตเวท เน็ตเวทเหรอ มีปาร์คกีซองอยู่นะ เล่นได้นะ นะฮะ เล่นได้นะ มีปะเนี่ย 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 เอ่อ เน็ตเวทปะ แต่มันไม่ใช่คอนเนโมเมนต์นะ นะ แต่ก็จัดไปนะครับผม นี่ เรียบร้อย เมสซี่เหรอ เมสซี่เหมือนจะไม่ได้ใช้แล้วอะ เอาจริงนะ เมสซี่มันจะไม่ได้ใช้แล้วอะฮะ เล่นมาแล้วอะ ปกติเมสซี่ยืนหน้าไง เนี่ย ต้องเอาสำรองเข้ามาแทนก็คือรูเมนิเก้ นะ เอารูเมนิเก้เข้ามา อย่างนี้ อันนี้เอาเพิ่มไม่ได้แล้วมันตัน หรือไม่ได้วะ ลองดิ ลองดิ เมสซี่ดิ เต็มว่ะ แต่อันนี้ไม่เต็ม อันนี้เต็ม โอ้โห จำกัดเหลือเกิน จำกัดกูเหลือเกิน นี่ ถือว่าได้อยู่ นะฮะ ชุดนี้ แล้วก็ไปบูท บูทแมนยู นะครับผม อัพ อัพ อัพเบคแฮม บูทแมนยู รายการ รายการเวลหนึ่ง โอเคครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ได้ฮาเล่นเฉย <laughs> นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เกมคอนโซลนะฮะ เปิดให้หมดวันนี้ หมดจริงๆ จี พี ทองหมดนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้เป็นลา บ๊ายบาย let's go.